สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ด่วนที่สุดเลยนะครับ กับรถสวยสภาพดี ราคา 298,000 บาท คุณได้ Honda Accord 2.4 EL ปี 2010 ตัว top สุดครับ คันนี้สภาพนางฟ้าสวยๆ ใส ๆ เลยนะครับ รถบ้านแท้ๆ สวยๆ เลยนะ สีเทาไม่เคยชนนะครับ หน้าหลังเดิมๆ นะครับ เบาะหนังสีดำสวยๆ เลย ตัวนี้เป็นรุ่น top นะ เครื่องเดิมนะ สวยๆ เลยนะครับผม เลขไมล์ตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ 200,000 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าเหมือนที่บอกครับ ไมล์แท้ รถเดิมนะครับผมราคาสุดคุ้มค่านะครับ ถ้าเป็นตัวไมล์น้อยๆ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 3 ปลายๆนะครับ แต่วันนี้จัดในราคาพิเศษสมเหตุสมผลนะครับ 298,000 บาทนะครับ จัดสดคุยได้ครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ มีทีมงานดูแลให้ตลอดทุกรายการเลยนะครับผมรับรองคุณได้รถคันนี้ไปครอบครองแน่นอนนะครับ เล่มสมุดคู่มือครบพร้อมนะครับ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดหมายมาดูรถนะครับ รถอยู่บางบัวทองนะเพื่อนๆสมาชิก ร้านค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเลยทีเดียวนะครับ เฮียเข้าใจดีนะครับ คัดรถสวยๆนะครับมาดูแลให้กับสมาชิก ใครที่สนใจ add ไลน์มาเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนัดหมายแล้วก็คุยกันเรื่องราคานะครับ หรือว่าอยากจะไปทดลองรถ ขับรถ หรือว่าต่างจังหวัดอยากจะวิดีโอคอลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 0885845375 นะครับ 0885845375 ครับ โอ้โห Honda Accord สวยๆ สีเทา ลายล้อแม็กสวยๆ เลยนะ รีบเลยนะครับ หากช้าหมดแน่นอนนะครับ คันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ